สวัสดีครับ วันนี้แนะนำธุรกิจ 3S นะครับ เป็นแพลตฟอร์มสีขาวจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับ เป็นระบบจัดจำหน่ายสินค้าและบริการประชาสัมพันธ์ ร้านค้าพันธมิตรที่เข้าร่วมรายการนะครับ สโลแกนก็คือสร้างกำลังซื้อส่งเสริมกำลังขาย มุ่งสู่เป้าหมาย วิสาหกิจชุมชนครับ การเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ ให้เราทำกิจกรรม 3 สครับก็คือสมัครนะครับ สมัครสมาชิกฟรีนะครับ แล้วก็ซื้อสินค้า 350 บาทนะครับ ผังของเรานะครับเป็นผังอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยากเข้าผังอัตโนมัติ เราต้องแนะนำ3คนนะครับ จะมีคะแนนให้ครับ 350 บาทจะได้ 35 PV นะครับ เท่ากับ 1 บาท 1 PV เท่ากับ 1 บาทครับ 35 คูณ 3 จะได้ 105 PV นะครับ เราจะมีรายได้ทันทีเมื่อแนะนำเข้ามา 3 คน 105 บาทนะครับ และจะเข้าไปต่อผังอัตโนมัติทันทีนะครับ ระบบนะครับของเราเป็นไตนารี่ครับ1แตก3ครับ เราจะรับบุคลากรครับสรรหาเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเพียง 29,523 รหัสเท่านั้น เมื่อครบนะครับ 9 ชั้นนะครับ เราจะปิดรับสมัครครับ หาคนสุดท้ายนะครับ และเราจะขยายงานโดยการผลักดันนะครับผลักดันการสร้างกำลังซื้อนะครับ ส่งเสริมการลำขายนะครับ มุ่งสู่เป้าหมายวิสาหกิจชุมชนตามสโลแกนครับ เราจะเอาฐาน ผู้บริโภคและก็ร้านค้าพันธมิตรนะครับ เมื่อมีรายได้เราจะเอามาต่อชั้นให้นะครับ ให้ 9 ชั้นนะครับ 29,000 นะครับ523 รหัสปิดนะครับและรับสมาชิกอีกนะครับ เมื่อมีรายได้ 3S จะมาต่อให้อีก 9 ชั้นนะครับ เพื่อจะให้ทั้ง 9 ชั้นข้างบนนะครับ ที่เป็นบุคลากรหุ้นส่วน 29,523 คนนี้มีรายได้กันเท่าไหร่มาดูนะครับ ชั้นที่ 1 จ่ายนะครับ 3 คนก็คือ 105 บาทนะครับ ชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 9 จ่ายนะครับ ชั้นคนละ 5 บาทนะครับ รวมทั้งสิ้นสมาชิกจะมี 9 ชั้น เพียงแค่ 29,523 รหัสนะครับ บุคลากรมีเท่านี้หุ้นส่วนมีเท่านี้ปิดรับครับ เพื่อจะสร้างกำลังซื้อและก็สร้างฐานอีก 9 ชั้นให้อัตโนมัตินะครับ เป็นผังเรียงออโต้อัตโนมัติครับ ทุกคนจะมีรายได้เท่ากัน 147,705 บาท ณ วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ตอนนี้เราเรียงเต็ม 4 ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แสดงความยินดีทั้ง 4 ชั้นด้วยนะครับ เราเริ่มต้นชั้นที่ 5 แล้วนะครับ ชั้นที่ 5 แล้วนะครับ และเราครบ 9 ชั้นครบ 29,527 เราจะปิดรับนะครับ เพื่อจะสร้างรายได้ให้กับทั้ง 9 ชั้น 9,523 จะมีรายได้ทุกคนนะครับเมื่อบริษัทเอา ผังไปต่อให้อัตโนมัติและก็ต่อให้อีก 9 ชั้นนะครับทุกคนจะมี 147,705 บาททุกท่านเลยนะครับนั่นคือ สโลแกนของทาง บริษัทนะครับของแพลตฟอร์ม 3S จะต่อชั้นให้อัตโนมัติครับรับเพียงเท่านี้นะครับรีบนะครับรีบนะครับเข้ามากันนะครับเพียงซื้อสินค้า350 บาทนะครับเป็นสินค้าของบริษัทและก็เป็นสินค้าของสมาชิกนะครับร้านค้าและ สหกรณ์นะครับแล้วก็เกษตรกรนะครับวิสาหกิจชุมชนจะเข้ามาร่วมสินค้าของเราจะเป็นชุดจัดเป็นชุด350 บาทครับชุดตอนนี้ก็คือ ผงซักผ้าและก็ยาสีฟันนะครับซึ่งผมก็ได้รับได้ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผงซักผ้านะครับผ้าสีสดใสผ้าขาวยิ่งกว่า S พัดนะครับ โอกาสอยู่ที่ มีอยู่เสมอสำหรับคนที่มองเห็นเท่านั้นครับรีบคว้าโอกาสนี้และรีบติดต่อผู้แนะนำของท่านโอนเงินไปที่บริษัทสยามช้อปปิ้งออนไลน์หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับมีหมายเลขบัญชีเดียวเป็นบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเรียงผังไดอารี่นะครับอัตโนมัตินะครับไม่แนะนำใครต่อก็สามารถสร้างรายได้ได้เพียงเข้าผังอัตโนมัติให้ได้ เริ่มต้นด้วยตัวเองสมัครซื้อสินค้า310 บาทและก็แนะนำ3คนเพียงเท่านี้ก็เข้าผังอัตโนมัติแล้วครับรับรายได้ เท่ากัน 140,000 กว่าบาทครับรีบๆส่งต่อข้อความนี้นะครับคลิปนี้ใครเป็นผู้แนะนำก็ติดต่อผู้แนะนำโดยตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ